พี่คะ ไปโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
บ้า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  บ้าบ้า
เนี่ยจะทำอะไรอ่ะเอาลูกฉันคืนมาอย่างนี้นะเอาลูกฉันคืนมา ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนจะขโมยลูกฉันค่ะช่วยด้วยค่ะคุณช่วยด้วย
ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ไอ้
พี่คะ ไปโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
บ้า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  บ้าบ้า
เนี่ยจะทำอะไรอ่ะเอาลูกฉันคืนมาอย่างนี้นะเอาลูกฉันคืนมา
บ้าบ้าบ้า
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนจะขโมยลูกฉันค่ะช่วยด้วยค่ะคุณช่วยด้วย
เฮ้ย
คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะผู้ชายคนนี้ขโมยลูกของฉัน
บ้าบ้าบ้า บ้า แกเป็นอะไรแกวะ แล้วขโมยลูกเขาทำไมเนี่ย คืนเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 พวกคุณมันหนีไปแล้วตามมันไปแล้ว
ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย นี่แกคิดจะขโมยลูกคนอื่นไปไหนงั้นเหรอวะ
ตีมันเลยค่ะตีมันเลย
จัดไปดิ
ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 เฮ้ย ไอ้ ไอ้
โอเคจ้ะ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะ เฮ้ย ลูก คุณ คุณคะ ฉันลืมลูกไว้ตรงที่ขึ้นรถนะคะ ช่วยวนรถกลับไปให้หน่อยได้ไหมคะอุ้ยตายแล้ว ฉันลืมลูกไว้อะค่ะคุณ คุณรีบหน่อยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ย คุณเร็วๆสิคะ
พวกคุณคะ มันหนีไปได้แล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณไปได้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
แล้วถ้ามันย้อนกลับมาล่ะครับ
ฉันดูจากสภาพแล้วเนี่ยไม่น่าจะย้อนกลับมาได้แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะพวกคุณไปได้แล้วค่ะ เด็ก เด็กไปไหนอะเด็กหายไปแล้วอะ มันแอบเอาเด็กไปแน่ๆเลยพวกคุณตามไปแล้วตามมันไปเร็วๆสิ
ฉันว่าช่วยตามหาเร็วๆดีกว่าวะ เดี๋ยวแกไปทางนั้น ส่วนแกไปทางนู้น เดี๋ยวฉันไปทางนี้เอง โอเคไหม
โอเคโอเคหาให้ทั่วๆแล้วกัน ไอ้ใบ ฉันว่าแกรีบออกมาดีกว่านะเว้ย ถ้าพวกฉันเจอแกเมื่อไหร่นะรับรองได้เลยว่าอืมเจ็บตัวเมื่อกี้แน่นอน ไปเว้ยพวกเรา
ไหนวะ ไป
เฮ้ย ไอ้ใบอยู่ไหนออกมานะเว้ย เฮ้ย
พวกคุณคะรีบตามหามันเร็วหน่อยค่ะหามันให้เจอนะคะ พวกคุณคะ ช่วยหาลูกฉันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ ป่านนี้ฉันไม่รู้ว่าลูกฉันมันตายร้ายดียังไงอะพวกคุณช่วยรีบหาหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยววะ
พี่มด พี่โน้ต พวกพี่ลองไปดูตรงซอกตรงนั้นยัง ผมว่าพวกพี่ลองไปหาดูก็ได้นะเผื่อมันอาจจะอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ ไอ้ใบส่งเด็กมาด้วย เดี๋ยวเจ็บตัวลงมา ส่งเด็กมา ออกมานี่เลยออกมานี่ ออกมา ออกมา ลงไป
นี่เลย
ไปเลย
คุณ คุณคะ จอดรถด้วยค่ะ นั่น นั่นคาร์ซีทลูกฉันค่ะ เฮ้ย
ส่งลูกคืนฉันสักทีสิ
หยุด หยุดก่อนค่ะ นี่ลูกฉันค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่มันลูกฉันนะคะ
ไม่จริง จะเป็นลูกของเธอได้ยังไง เด็กคนนี้เป็นลูกของฉันต่างหาก
เฮ้ย
เฮ้ย หยุดด้วย
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลลูกฉันไว้
เออ แต่ผมไม่ใช่คนที่ช่วยดูแลลูกคุณไว้หรอกครับ คนที่ช่วยดูแลลูกคุณไว้ แต่เป็นผู้ชายคนนั้นต่างหาก
ขอบคุณค่ะ คุณคะ เป็นอะไรมากไหมคะคุณ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยลูกฉันไว้ เอ่อฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงอะค่ะ เอาแบบนี้นะคะสามีของฉันเนี่ยมีบริษัทอยู่คุณสามารถเข้าไปทำงานได้เลยค่ะแล้วฉันก็จะหาที่อยู่แล้วก็อาหารให้ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ ฉันขอบคุณมากจริงๆนะคะ
เอ๊ะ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 
ขอบคุณนะคะ